ทุกคนต้องเสริมมอยส์เจอไรเซอร์ที่สามารถช่วยเหนี่ยวนำหรือว่าช่วยเสริม skin lipid ให้ได้นะคะ ไม่เคยเห็นใครใส่ Active Ingredients เยอะขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าใครไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะ จะ feel เดียวกันเลยจะแบบรู้สึกโอ้โหทันทีเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันซึมมันวาบแล้วมีความชุ่มชื้นขึ้นแบบแทบจะทันทีผิวดีขึ้นขนาดนี้ค่ะใช้เวลา 2 วันเท่านั้น เจาะสูตรมอยส์เจอไรเซอร์สูตรใหม่ล่าสุดที่ปรับสูตรในรอบ 10 ปี La Mer The NEW Moisturizing Soft Cream นะคะ ตัวนี้เราจะมาดูกันว่าสูตรเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาปังจริงไหมแล้วก็ผลลัพธ์ดีสมมงตัวท็อปของแบรนด์สกินแคร์ระดับโลกหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DONUT BEAUTY BRAINS อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่องความชุ่มชื้น ใครที่มีปัญหาผิวไม่ชุ่มชื้นเลย ผิวรู้สึกว่าไม่สุขภาพดีเลยระคายเคืองง่ายมาก แล้วก็แบบมันไม่ฉ่ำอะความชุ่มชื้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทุกคนควรจะต้องใส่ใจนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเข้าใจเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็ทำไมความชุ่มชื้นของผิวเรามันไม่ดีสักทีแล้วเราจะแก้ยังไงค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความชุ่มชื้นนี่ทุกคนต้องทราบเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแทบจะเป็น backbone หรือเป็นกระดูกสันหลังของผิวสุขภาพดีเลย แล้วก็ตัวปราการผิวเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นยาวนานนะคะ เพราะว่าปราการผิวเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้การสูญเสียของน้ำออกจากผิวเนี่ยลดลง แล้วก็ป้องกันสิ่งที่อาจจะก่อปัญหาผิวอย่างแบบก่อการระคายเคือง หรือว่าแบบพวกกลุ่มแบคทีเรียที่ก่อโรคต่างๆ เข้ามาได้น้อยลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยทั้งความชุ่มชื้นและปราการผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเราแยกออกจากกันไม่ได้นะคะพอพูดถึงเรื่องปราการผิวปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือของตัว lipid ค่ะ lipid ที่แทรกระหว่างตัว corneocyte ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นตัวปูนยึดเกาะทำให้ปราการผิวของเรามันแน่นค่ะ และพอปราการผิวของเรามันแน่น อย่างที่รัฐบอกก็คือสูญเสียน้ำได้น้อย สิ่งที่ก่อการระคายเคืองเข้ามาก็เกิดได้น้อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วน lipid ถือเป็นส่วนสำคัญค่ะ เวลาผิวเรามันมีความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์ที่เราสามารถสัมผัสเองได้ ก็คือผิวเรามันจะมีความนุ่มเด้ง ชุ่มชื้น นุ่มลื่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ แต่มันก็จะมีพารามิเตอร์ที่เราสัมผัสไม่ได้นะคะ ก็คือการทำงานของเอนไซม์ข้างบนผิวค่ะ เวลาผิวเรามันมีเอนไซม์ที่ทำงานตามปกติ การผลัดผิวมันจะเป็นไปเองของมันด้วยแบบ คือเป็นไปตามธรรมชาติแล้วผิวเราจะรู้สึกว่าไม่หมองอุดตันไม่ง่าย และผิวจะดูใสนะคะ อีก part หนึ่งที่สำคัญก็คือความชุ่มชื้นเนี่ยส่งผลต่อพารามิเตอร์ในด้านการส่งสัญญาณในผิวค่ะ เวลามันมีการส่งสัญญาณเนี่ยเหมือนไปบอกกันให้มาซ่อมตรงนี้หน่อย มันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้คือเป็น part ที่สำคัญของความชุ่มชื้นเลย ดังนั้นเวลาเราไปหาหมอผิวหนังเนี่ยสังเกตไหมคะว่ามอยส์เจอไรเซอร์กันแดดแล้วก็ตัว cleansing อ่ะ 3 อย่างเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่แก้ปัญหาณขณะนั้นจะเป็นสิ่งที่ 4 นะคะที่เราเอามาช่วยกันเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนัทบอกเลยว่ามอยส์เจอไรเซอร์เนี่ยเป็น backbone ของผิวสุขภาพดีค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าส่วนที่สำคัญสำหรับปราการผิวก็คือกลุ่ม lipid ค่ะ กลุ่ม lipid เนี่ยที่เราเรียกว่าตัว skin epilipidome เนี่ยนะคะก็จะมีงานวิจัยออกมาเหมือนกันว่าถูกลดลงตามความเครียดตามอายุที่เพิ่มขึ้น หรือว่าการก่ออาการระคายเคืองต่างๆนะคะนี่คือก็จะทำให้ตัว lipid เนี่ยลดลง ซึ่งกุญแจสำคัญของผิวที่สุขภาพดีนะคะก็คือ lipidome ต้องเต็มอิ่ม ซึ่งตัว lipidome เนี่ยก็คือกลุ่มไขมันต่างๆ จะเป็นกลุ่มฟอสโฟไลปิดคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรเอซิลกลีเซอไรด์และ lipidome ในผิวเนี่ยเกิดมาจากไหน เดี๋ยวน่าจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าผิวนะคะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวกลมๆหน่อย แล้วข้างบนเนี่ยมันจะแบนนะคะ ตัวนิวเคลียสก็เหมือนกัน ในชั้นล่างมันก็ยังจะเห็นเป็นตัวกลมๆแล้วข้างบนเนี่ยค่ะบนสุดเนี่ยมันจะแบนไปเลยแล้วก็นิวเคลียสหายไป คือผิวเรานะคะมันจะมีการแบบผลัดจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างของมันนะคะ ซึ่งในชั้นข้างบนเนี่ยค่ะบนสุดที่เป็นแบนๆเนี่ยคือจะเป็นส่วนของปราการผิวนะคะ แล้วก็เป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ส่วนตัวชั้นข้างล่างลงมานิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นชั้น stratum granulosum นะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะมีตัวชื่อว่า lamellar body ตัว lamellar body นะคะเป็นตัวที่สร้างตัว lipid เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งตัว lipid เนี่ยก็คือจะเข้าไปแทรกระหว่างตัวของผิวนะคะ ตัว corneocyte ทำให้เป็นปราการผิวที่มันมี lipid อิ่มเต็มกลายเป็น brick and mortar หรืออิฐกับปูนนั่นเองค่ะ และหลาย ๆ คนที่อายุเพิ่มมากขึ้นอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผิวเราแห้งลงไม่ค่อยนุ่มนวลไม่ค่อยสุขภาพดีเหมือนตอนเด็ก ๆ เลย มาค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกราฟนี้มาดูงานศึกษาอันนี้นะคะ อันนี้เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าโค้งข้างบนกับโค้งข้างล่างเนี่ยมันคือการสังเคราะห์ของไขมันในผิวเรานั่นเองค่ะ ในคนที่อายุเยอะขึ้นนะคะ การสังเคราะห์ไขมันก็จะลดลงค่ะ ข้างบนจะเป็น young นะคะ ชั้นข้างล่างเนี่ยเขาเป็นของโอนะคะ เวลาผิวเราเพิ่มขึ้นการสังเคราะห์แย่ลงมันทำให้ปราการผิวเราก็แย่ลงไปด้วย แล้วก็ผิวเราก็จะแห้งลงไปด้วย เพราะฉะนั้นการเสริมมอยส์เจอไรเซอร์ถึงจำเป็นมาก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 ทุกคนต้องเสริมมอยส์เจอไรเซอร์ที่สามารถช่วยเหนี่ยวนำหรือว่าช่วยเสริม skin lipid ให้ได้นะคะ อันนี้คือเป็น part ที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมอยส์เจอไรเซอร์ที่นัทอยากแนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่าโดยได้อ่านงานวิจัยจาก The Max Huber Research Lab นะคะ ซึ่งเป็น lab ที่วิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของ La Mer นะคะ คือตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดที่เขาปรับสูตรหลังจาก 10 ปีนะคะ ก็คือ The New Moisturizing Soft Cream นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เขาจะเปลี่ยนสกรีนเป็นแบบนี้ด้วยนะสำหรับสิ่งที่พิเศษนะคะ ก็คือใน lab เนี่ยเขาจะมีงานวิจัยหนึ่งที่เขาพบว่าสารสกัดของตัว algae extract นะคะ หรือว่าตัว Macrocystis pyrifera ferment นะคะ ที่เป็นส่วนประกอบองค์ประกอบสำคัญของ Miracle Broth เนี่ยช่วยเหนี่ยวนำตัว lipid ในผิวเราทำให้ผิวมีสุขภาพดี มีปราการอิ่มเต็มนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยถึงความแข็งแรงหรือว่าสุขภาพดีของผิวเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ค้นพบมานะคะและข้อมูลที่โดนัทกำลังจะเล่าเนี่ยเป็นข้อมูลที่จะถูกนำเสนอในงานประชุมนะคะของทางแพทย์ผิวหนังที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ที่ประเทศจีนด้วยค่ะสำหรับ Macrocystis pyrifera ferment นะคะหรือว่า Giant Kelp Ferment เนี่ยนะคะเป็นหัวใจหลักของ Miracle Broth ซึ่ง Miracle Broth เนี่ยนะคะนอกเหนือจากการที่จะมีตัว Giant Kelp ที่เก็บเกี่ยวด้วยมือแล้วนะคะ ก็ยังจะมีกลุ่มแร่ธาตุและวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเราดูในส่วนประกอบเราก็จะเห็นตั้งแต่แคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมนะคะแล้วก็วิตามินตั้งแต่ B12 วิตามิน C วิตามิน E นะคะแล้วก็มีเลซิตินมี iron ด้วย นอกจากนั้นก็ยังจะมี citrus oil ยูคาลิปตัสนะคะแล้วก็มี sunflower oil wheat germ แล้วก็อัลฟาฟานะคะทั้งหมดทั้งมวลจะถูกนำไป ferment หรือนำไปหมักทางชีวภาพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน เพื่อให้ได้ตัว Miracle Broth หรือหัวใจหลักของผลิตภัณฑ์ La Mer นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่อยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ของ La Mer เลย แล้วก็เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ La Mer เท่านั้นด้วยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัว Miracle Broth เนี่ยเป็น myth แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆ แล้วทำอะไรกับผิวเราได้บ้างนะคะโดนัทจะมาเล่าเรื่องงานวิจัยที่เราพบ 3 ด้านที่ช่วยให้ผิวเราสุขภาพดีขึ้นชัดเจนเลย อันดับแรกนะคะคือเป็นงานวิจัยที่เขาทำในเนื้อเยื่อผิวจำลอง เราก็จะเห็นได้ว่าชั้นบนนะคะ คือรูปด้านบนนะคะ ก็จะเป็นรูปที่ยัง untreated นะคะ ก็คือไม่ได้รับตัวสารสกัดสำหรับตัวข้างล่างนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่ได้รับสารสกัดลงไปแล้วนะคะ พบได้ชัดเจนเลยว่า lipid ที่มีผลดีต่อการสร้างปราการผิวนะคะ อย่างไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ wax ester เพิ่มขึ้นชัดเจนในกลุ่มที่ถูก treat ด้วยนะคะ เราสังเกตได้ว่าตัวสีแดงอะค่ะแล้วก็ภาพผิวที่เรียบขึ้นนะ ในส่วนนี้นะคะใช้เวลาทดลองอยู่ที่ 4 วันนะคะ เห็นผลที่ชัดเจนได้แบบนี้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะที่เห็นชัดเจนเลยเดี๋ยวนะขึ้นรูปนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นความเปลี่ยนแปลงของ lipid profile ใน barrier lipid นะคะ ก็คือพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของ lipid ที่สำคัญสำคัญสำหรับปราการผิว ก็จะเห็นเลยว่าตัว OA HFAS นะคะ คือเพิ่มขึ้นหลังจาก treat ด้วยตัว Sea Kelp Ferment นะคะ แปลว่าปราการผิวเนี่ยก็คือจะแลดูอิ่มเต็มขึ้น แล้วก็ผิวแลดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ จากผลลัพธ์ตัวนี้ค่ะ สำหรับข้อ 3 นะคะก็คือเจอความเปลี่ยนแปลงในส่วนของ lipid ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือจะมีกลุ่มนี้นะคะ และส่วนที่ลดลงก็จะมีกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งที่เราเห็นว่าลดลงเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็น phospholipid phosphatidylcholine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มนี้ที่ลดลงเนี่ยแปลว่าส่งเสริมในการที่ทำให้ lipid เนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นไปที่ผิวชั้นบน ไปทำหน้าที่เป็นปราการผิว คือเหมือนแบบมันเปลี่ยนแปลงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ตัวนี้มันก็จะลดลงและคือข้างบนเนี่ยคือก็จะพบว่าเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างตัวภาพนี้ก็ยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่า phospholipid rich เนี่ยจะลดลง แล้วก็เป็นตัว neutral lipid rich เนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นนะคะ แปลว่าจะทำให้ lipid สำคัญสำคัญในผิวเราเพิ่มขึ้น เพื่อไปทำให้ปราการผิวเรามันอิ่มเต็มขึ้น ผิวก็จะสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง La Mer The New Moisturizing Soft Cream นะคะ ถ้าเราดูในส่วนประกอบต้นสูตรเลยนะคะ เบอร์แรกที่มาเนี่ย จะเห็นคำว่า Algae Extract สารสกัดจากสาหร่าย Giant Kelp Extract นั่นเองนะคะ ที่โดนัทเล่าเป็นงานวิจัยไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ เขาใส่มาเป็นอันดับแรกสะใจสุดๆ ไม่เคยเห็นใครใส่ Active Ingredients เยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่ถ้าโดนัทให้ดูนะ น้ำเนี่ยอยู่แทบจะกลางๆสูตรเลย ในต้นๆสูตรก็จะเป็นกลุ่มซิลิโคน มีตัว emollient มี petrolatum ในการที่เคลือบผิวลดปัญหาการสูญเสียน้ำออกจากผิวนะคะ แต่ว่าเขาทำมา balance กับตัวซิลิโคนให้เนื้อมีความเบาสบายผิวที่เวลาใช้นะคะ ก็คือเขาปรับสัดส่วนออกมาได้ดีมากเลย ซึ่งจากในสูตรนะคะ เราจะเห็นว่ามี emollient หลายตัวมากเลย emollient นี่จะไปเสริมช่องว่างระหว่างผิวนะคะ ให้ผิวเรารู้สึกนุ่มลื่นเลย แล้วก็เขาก็ยังจะมีกลุ่มที่เป็น occlusive อย่างที่นัทบอกไปคือ petrolatum นะคะ มาอันดับ 3 ในสูตรแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนอะหนะค่ะเขามีการ blend ออกมาได้พอดีมากเลย นอกจากนั้นนะคะ สูตรนี้ก็คือมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาแบบที่ La Mer ชูเลยนะคะ ก็คือตัว moisture spheres นะคะเขาบอกว่า moisture sphere เนี่ยจะเป็นตัวที่กักเก็บตัวสารสำคัญตัว Miracle Broth ต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็มีหลายขนาดอนุภาคเลย เวลาเราทาลงไปปุ๊บนะคะ โดนผิวปุ๊บ มันก็จะทำให้เข้ากับผิวได้ดี แล้วก็ซึมพาสารต่างๆ ที่มีประโยชน์กับผิวลงไปสู่ชั้นผิวอะได้ดีขึ้น เพื่อทำให้ผิวทั้งอิ่มน้ำชุ่มชื้น แล้วก็รับมือกับพวกเส้นริ้วต่างๆ ที่เกิดจากความแห้งนะคะ ให้ผิวเราทั้งดูอ่อนเยาว์แล้วก็แลดูสุขภาพดีขึ้น ซึ่งตอนนั้นนะคะไม่มีข้อมูลด้านการ encapsulation ว่าเขา encap แบบไหนนะคะ แต่ว่าเมื่อลองใช้รู้สึกเหมือนที่เขาบรรยายเลยตัว microsphere ที่จะทำให้แบบผิว plump อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลย ถ้าใครไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะ จะ feel เดียวกันเลยจะแบบรู้สึกโอ้โหทันทีเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองมากเลยค่ะ นอกจากงานวิจัยของตัวสารสกัดแล้วนะคะ เขาก็มีการทำ clinical test ด้วยของตัว The New Moisturizing Soft Cream ตัวนี้นะคะ เขาก็พบว่าในระยะเวลา 1 สัปดาห์ พบว่าผิวรู้สึกมีความยืดหยุ่นนุ่มเด้งแล้วก็กระชับ ใน 8 สัปดาห์รูขุมขนแล้วก็เส้นริ้วต่างๆ ดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็มีผลด้านการทดสอบแบบ sensory test ด้วยนะคะ 98% ของผู้ทดลองเขารู้สึกว่าผิวเรียบขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย มา part ความเห็นของโดนัทหลังจากที่ลองใช้แล้วนะคะว่ารู้สึกยังไงนะคะก็จะแยกออกมาเป็น part ๆเนาะซึ่งโดนัทนะคะได้ทดลองใช้ตั้งแต่ก่อนที่โดนัทจะเข้าโรงพยาบาลไป เริ่มต้นประมาณตอนนี้2 week แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่รวมผลมาทั้งหมดเนี่ยโดนัทตอนนั้นนะเข้าโรงพยาบาลด้วยเป็นหวัดนะคะ มีการเช็ดจมูกอะจนเป็นแผลเลยอะถลอกแล้วก็ลอกแบบแสบมากๆเลยนะคะตอนนั้นทรมานมากเลยและได้ลองครีมก็หลายตัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนั้นพอดีมีโอกาสได้ลองตัว The New Moisturizing Soft Cream เนี่ยค่ะ คือตอนที่โดนัทอะลองทาแล้วก็ลองทาเล็กน้อยไปก่อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันซึมมันวาบแล้วมีความชุ่มชื้นขึ้นแบบแทบจะทันทีตัวผิวนะคะ รู้สึกว่าอ่อนนุ่มลงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการที่ทำให้ผิว heal ผิวดีขึ้นขนาดนี้ค่ะใช้เวลา 2 วันเท่านั้นและวันแรกก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมัน calm ลงนะคะ รู้สึกว่าผิวมันมีความ smooth ขึ้นแล้วก็ไอเรื่องปัญหาเรื่องลอกๆอ่ะมัน warp หายไปอย่างรวดเร็ว 2 วันกลับมาเป็นปกติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาเรื่องผิวอยู่อะค่ะอยากให้ลองมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ อย่างเรื่องเนื้อสัมผัสนะเป็นคนที่ผิวผสมถึงมันนะคะดังนั้นก็ใช้เป็นสูตร soft cream ได้ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่องการอุดตันใด ๆ เลยใช้มา2 week แล้ว แล้วก็ตัวเนื้อเขาอะค่ะเขาจะมีความคงเดิม เพราะเขารู้ว่าคนที่ใช้ของ La Mer ตัว soft cream อยู่แล้วอะคือจะมีความชอบเนื้อแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบกลิ่นแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังจะคงเนื้อแบบเดิมที่สบายผิว แล้วก็คงกลิ่นแบบหรูๆแบบเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคือ packaging เขา คือขวดเขามันเป็นขวดโอปอทุกคน คือมันจะเก็บความเย็นได้ดีมากเลยนะคะ เวลาเราป้ายออกมาทาเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าแบบครีมมันเย็นๆ สบายผิวมากเลยนะคะ ตัวหินโอปอนี่คือจะเป็นแร่จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่เขาใช้หินโอปอเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการจะ keep ให้ตัวข้างในตัวครีมเย็น แล้วก็กรอง UV ด้วย ก็คือไม่ให้มีแสง UV ผ่านเข้าไปนะคะ ก็คือพยายามจะ keep ตัวครีมให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับความพึงพอใจหลังจากการใช้นะคะโดนัทรู้สึกว่า happy มากหลังจากใช้นะคะ คือรู้สึกถึงผลลัพธ์ที่ค่อนข้างไว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาใช้เนี่ยมันมีความนุ่มนวลกับผิวเคลือบกักเก็บความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากเลย แล้วก็มันเป็นตัวที่เสริมทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราใช้มอยส์เจอไรเซอร์ตัวที่เนื้อเบาอะแล้วรู้สึกว่ายังไม่พอค่ะ เราสามารถเสริมตัวนี้ทับลงไปได้นั้นใช้น้อยมากนะคะ ต่อคืนหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้ปาดออกมาเล็กน้อย แล้วก็นวดนวดหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าสมมติว่าส่วนไหนยังรู้สึกว่าไม่พอค่ะมันก็จะเติมส่วนนั้น รู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มขึ้น แล้วก็ตัวเส้นริ้วต่างๆอ่ะมันดูจางลงนะคะ แล้วก็ผิวมันดูอิ่มฟูขึ้นสุขภาพดีขึ้น แบบเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบตัวมอยส์เจอไรเซอร์ของ La Mer แล้วแบบเวลาใช้ก็คือใช้ซ้ำๆแบบนี้ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเข้าใจได้เลยว่ามันติดใจจริงๆค่ะสำหรับความคุ้มค่านะคะของโดนัทรู้สึกว่ามีความคุ้มค่ามาก ตั้งแต่ด้านผลลัพธ์เทคโนโลยีการวิจัยของแบรนด์นะคะ แล้วก็ปริมาณต่อการใช้ 1 ครั้งเทียบกับตัวราคานะคะ ระยะเวลาของการใช้ต่อ 1 กระปุกที่กว่าจะหมดเนี่ยนะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลย นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนประกอบที่เราเห็นว่ามีตัว Miracle Broth นะคะ แล้วก็มีตัวที่ช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นนะคะ ก็ยังจะมีกลุ่มเปปไทด์ด้วยแล้วก็antioxidant แบบแน่นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์ในด้านการชะลอวัยให้เราได้ด้วยค่ะสำหรับในสูตรนะคะมีน้ำหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบของน้ำมันหอมระเหย ถ้าสมมติว่าใครกังวลสามารถไป test ได้ที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ La Mer ยังมีมอยส์เจอไรเซอร์อีกหลายสูตรเลย ก็คือมีตั้งแต่เนื้อแน่น ๆ ไปจนถึงเนื้อที่เบากว่านี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครสนใจแล้วรู้สึกว่าอยากจะหามอยส์เจอไรเซอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็อยากจะได้เนื้อสัมผัสที่เหมาะกับผิวเราจริงๆเนี่ยสามารถไปลองที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ La Mer The New Moisturizing Soft Cream นะคะ วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีอยู่ 3 ขนาดค่ะ เริ่มตั้งแต่ 15 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,600 บาท 30 ml ราคา 8,850 บาท 60 ml นะคะ ราคา 16,100 บาทค่ะ พิเศษสำหรับแฟนๆของโดนัทนะคะ ไปช็อปในช่องทางของ www.lamer.co.th นะคะ ไม่ว่าจะช็อปอะไรก็ได้ ให้ใส่โค้ดคำว่าโดนัทนะคะ จะได้รับ The New Moisturizing Soft Cream สูตรใหม่เนี่ยค่ะ 3.5 ml นะคะ เป็นกระปุกไปเลยนะคะ มูลค่า 950 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2566 นี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ตามหาครีมหรือมอยส์เจอไรเซอร์ที่เพิ่มความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครมีปัญหาหรือว่ามีต้องการสอบถามพูดคุยอะไรสามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ